รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับ ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมสล็อตน้องอ่างอ่างมังกับเกมมาจอเว1นะจ๊ะ นะ อ่างขาดทุนมาที่40 บาทเหมือนเดิม40 บาทอย่างนี้ เกมทั่วไปอ่างใส่หมดปอกอยู่แล้วก็ใส่มันไปเลยหมดปอกแล้วกัน ใส่มันเป็นเลยหมดปอก3ตัวเองเหรอจะมีอะไรไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้น4 บาทอีกแล้วหมดความหวังนางน้ำตาลลิ เหมือนเดิมเลย40 บาทไม่ช่วยอะไรอ่างอีกเลยนะ40 บาท อ่างต้อง ไป4 บาทแล้วเนี่ย4 บาทนะ4 บาทเดินไปเราสู้ต่อไป4 บาทเราก็สู้นะ ไปกันต่อ4 บาทแตกอย่างนี้มันก็สวยสิ ไปกันต่อนะ4 บาทแตกอย่างนี้มันก็สวยสิพี่สวยสวยพี่สวย112 บาทนะ4 บาทเองนะโอ้โห มันมาแรงอย่างนี้เราต้อง40เหมือนเดิม เอาละสายดื้อรั้นดีนักเอาไป40 บาทมันต้องมาบ้างแล้วอะ มาอย่างนี้สิไหลอย่างนี้ก็เปลี่ยนเป็นวายอะไรจะมาต่อไหมมีมาต่อนะวายมารอแล้วนะโอ้โหมาอย่างนี้กี่บาทเอ่ย 1,056 บาทนะดอกนี้ไปกันต่อเรื่อยๆที่40 บาทเนี่ยแหละ ไปกันยาวๆสายการบินอ่างอะไรทำงานแล้วมาต่อเด้อ มากันต่อ วาย3ช่องอย่างนี้ก็สวยอะไรจะต่อไหมมีต่ออีกไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาไป800 บาทนะดอกนี้ไปกันต่อไปกันยาวๆนะ อะไร มีอีกไหมมาอย่างนี้สิ มาอย่างนี้สิไหลได้ไหลไปนะ เอาไปก่อน1,100นะโอ้โห มาแรงว่ะมาแรงว่ะทำไมมาแรงขนาดนี้นะ ไปกันต่อที่40 บาทเหมือนเดิมนะอะไรจะต่อไหมวายมาแล้วตัวหนึ่งวายมาแล้ว ไปกันต่อได้ต่อไปนะอะไรจะต่ออีกไหมอีกตัวเดียวมาไหมมาอย่างนี้ก็สวยสิกี่บาทเอ่ยไม่รู้ อุ้ยแพงอยู่นะ 5,200 นะดอกนี้ไปกันต่อเรื่อยๆนะไปกันยาวๆกันไป มาอย่างนี้สิโอ้ย ไม่ไหลให้อ่างเลย มาอย่างนี้แล้ววายไปแล้ว92 บาทนะดอกนี้ไปกันต่อ scatter ตัวสุดท้าย scatter ตัวสุดท้ายออกเถอะออกเถอะ scatter ตัวสุดท้าย scatter ตัวสุดท้ายก็ไม่ออกเหมือนเดิมจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าอย่าหลอกกันนะ เป็นไง scatter ตัวสุดท้ายออกมาเฉยเลยอานา scatter ตัวสุดท้ายออกมาเฉยเลยเป๊ะ12หมุนครับเฟ12หมุนไปแล้วนะ scatter มันออกเฉยเลย อะไร ไหลให้บ้างไหลให้บ้างสิไหลให้บ้าง เอาบ้างไหลให้บ้างอีก7หมุน ไหลให้บ้างสิอะไรต่อไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วโอ้โห มันมาอย่างนี้ scatter อีกเหรอ scatter จะมาอีกเหรอ scatter ออกเฉยเลยเฮ้ย อะไรวะ งงอยู่นะ scatter ออกเฉยฟรีอีก12หมุนนะ ไอ้ย่ามาได้ไงไม่รู้แต่ ที่รู้ๆมันมาแล้วนะ ไปกันต่อ อีก14หมุนนะไปกันยาวๆนะ เฮ้ย จะมาอีกเหรอ scatter เฮ้ยโอ้โหย ตกใจนะ มันจะมา scatter อีก3รอบไม่ได้แล้วนะโอ้โหมันเอาเรื่องว่ะ scatter เกือบจะเข้า3รอบแล้วนะ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวไปกันต่อเฮ้ยมาบ้างสิ มาอย่างนี้บ้างไหลให้บ้างสิไหลให้บ้าง อีกตัวเดียวเองนะ อีก3หมุนอีก2หมุน มาอย่างนี้ ไหลไปครับ ไปกันต่อไหลกันต่อ ไปกันยาวๆนะ ไปกันต่อไปอีกไหมมีอีกตัวไหมโอ้ย3วายอย่างนี้โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องเอาไปก่อน 8,100 นะเฮ้ย 6,800 นะดอกนี้ไปกันอีก2หมุนฟรีๆนะไป วายมาอย่างนี้สวย ไปกันต่อนะไหลได้ไหลไปก่อนนะ ไปเด้3วายอย่างนี้ก็สวย ไปอีกไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาไปก่อน 2,900 เด้อไปกันต่อนะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะดอกนี้เข้าฟรี 10,000 บาทนะโอ้โห มันมาเฉยเลยว่า 10,000 บาทอย่างนี้เราต้องบิดไป200 บาทโยไหน200ไม่เอาเอา300ไปเลยแล้วกันนะเอา300ไปเลย มันจะมาให้ไหมมันจะไหลให้ไหมไหลให้บ้างเถอะไปอย่างนี้สิ ไปกันต่อนะ ไป มันไปกันต่อยาวได้ยาวไปนะดอกนี้ไปกันต่อเรื่อยๆนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง 19,000 นะดอกนี้ไปกันต่ออีกนิดนึงดีกว่า มาอะไรจะต่อไหมมาต่ออย่างนี้ก็สวยอะไรอีกไหม ไปกันต่อนะ อย่าสั่นอย่างนี้สิ ใจคอไม่ดีเลยนะอย่าสั่น ไปกันต่ออย่างนี้สวย อีกนิดเดียวก็ไม่มา 7,200 นะดอกนี้ไปกันต่อยาวๆเลยนะ ไปกันเรื่อยๆไหลมาเปลี่ยนเป็น Y ต่อนะ ไปกันต่ออีกนิดนึง ก็เปลี่ยนเป็น Y 2ช่องไปแล้วมาต่ออีกนิด วะโห scatter ไม่มาตัวสุดท้าย อีกแค่เอื้อมมือเอง scatter เอาไปก่อน 13,000 นะดอกนี้ไปกันต่อที่400ไปเลยแล้วกันเนอะ อย่างชอบเลย400 400อ่างชอบ400ไปกันต่อไหมไม่ไปกันต่อเอาไป 6,000 นะ ไปกันที่400ไปเลยแล้วกัน400เอ้ยมันมี 1,000 เว้ย เอาไป600ก่อนนะ600ไปเลยแล้วกันไปกันยาวๆนะ ไปกันเรื่อยๆก่อนไปกันไปก่อนนะ ไหลให้อีกไหมมาอย่างนี้สิ ไหลต่อไป ไหลอีกไหมไหลต่ออย่างนี้ก็สวยไปกันต่อ เปลี่ยนเป็น Y ไปแล้วโหยเอาไปเลย 13,000 นะดอกนี้ไปกันต่ออีก30หมุน ไปเลยละกันนะ30หมุนไปเลย30หมุน จะมาให้ไหม มีให้ไหมโอ้ยมาอย่างนี้ก็สวย มาอย่างนี้ก็ 140,000 ไปแล้วนะดอกนี้ไปกันต่อยาวๆนะ อะไรจะมาต่อไหม 62,000โหยเอาเรื่องเอาเรื่อง มาอะไรจะยิงไหม scatter ตัวสุดท้ายก็เข้ามาแล้วนะพี่น้องมันเข้าเฉยเลย scatter สวยพี่สวย ต่ออีก12หมุนฟรีๆนะ มันจะไหลให้กี่บาทเรามาลุ้นมาชมมาดูกันดีกว่าจับตาดูให้ดีไหน จะจับตาดู จับตาดูปิดตาดูได้หมดนะ ไปกันต่อ มาอย่างนี้ก็เปลี่ยนเป็นวายไหลยาวๆอย่างนี้ก็สวยอีกเด้ ไปกันต่อ อีกไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาไป 88,000 นะดอกนี้ไปกันต่อเรื่อยๆอีก8หมุนนะ จะมีอีกไหมอีก8หมุนนี้อีก5หมุนนี้ไปกันต่อ อีก4หมุนโอ้โห มันคงจะไม่แจกแล้วแหละเอ้ยมาเฉยเลยว่ะไปกันต่ออีก3หมุน มาเด้เปลี่ยนเป็นวายอย่างนี้ก็สวย ไหลได้ไหลไป อีกตัวเดียวเองไม่มานะ ไปกันต่ออีก2หมุนอีก1หมุนแล้วนะ หมุนสุดท้ายโอ้ยหมุนสุดท้ายก็มา4ตัว มา4คน 99,000 นะ ดอกนี้โคตรโหดเลยโหดเลย โอ้ย พอกันแค่นี้ ดีกว่านะ พอกันแค่นี้ดีกว่าฝากกดไลค์กด เอา scatter มาเฉยเลย scatter มาอีกอย่างนี้เฮ้ย scatter มาอีกอย่างนี้เราก็ไปต่อกันเด้ ไปกันต่อ scatter มาเฉยเลยว่ะ ใครชื่นชอบอ่างฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อีก6หมุนอีก5หมุนไปแล้วนะ วายมาอย่างนี้ก็สวยอีกแล้วนะ ไหลต่ออีกไหมไม่ไหลเท่าไหร่นะดอกนี้ไปกันต่ออีกไหม อีก3หมุนเองเอ้ยอีก3หมุนเอาเรื่องสักหน่อยเอาให้หน่อยเอาให้หน่อยนะอีก3หมุนดอกนี้แหละแพงอยู่นะ เอาไป 12,000นะ ไปกันต่อเลยดีกว่านะ หมุนสุดท้ายแล้ว เอาไป 16,000 นะ สำหรับวันนี้ขอตัว ฝากกดไลค์ ใครชื่นชอบอ่างฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอโทษ ที่ต้องพูดบ่อยๆนะ มันเข้า scatter มาบ่อยเหลือเกิน